เสียงของเสียงของ
อ้าว เสียงอะไรเนี่ย ว้าว สวัสดีครับ
มีไฟด้วย
โอ้มีไฟด้วยนี่ อ่า เอาอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาบ้านมาหาคุณตาคุณยาย คุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห คุยกับกล้องไหมดอกคุยกับกล้องหน่อยไหม เอาขานั่นขา ขา ขานะครับอยู่ไม่นิ่งเลยนะครับ อ่าอยู่กับคุณแม่นะครับ อ่าทักทายคุณผู้ชมด้วยครับ ครับผม ครับผม ไม่เอาเหรอลูก เออเลยลูกเออเลยลูก ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า มองหน้าพ่อใหญ่เลย